มีข้าวกินมีแผ่นดินอยู่ อย่าลืมขิงนะ ไม่รู้ว่าน้อง ก็หวังว่าจะเป็นคู่แท้อยากให้เป็นคู่แท้แหละนะครับ อย่างที่บอกว่าคือใบมิ้นเขาเป็นคนง่ายๆสบายๆง่ายๆแบบ กินง่ายอยู่ง่ายอะไรเงี้ยไม่เรื่องเยอะ
หนูเต้ยน่าจะกัด
แล้วหนูว่าการที่เขาอายุยังไม่เยอะเนี่ย มันเป็นไม้อ่อนที่แบบ เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตคู่เขาไม่เคยมีแฟน อืม มันก็เลยรู้สึกว่าเออ หนูก็ถามเขาแหละว่ามันดีไหมถามว่าเออเมื่อก่อนอยู่ห้องคนเดียวอย่างเงี้ย
เนี่ย เลอะเครื่องซักผ้าพี่โก
เขาเขาห่างจากพ่อจากแม่ไง แล้วก็เขาอยู่ห้องคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยบอกว่า ก็ลองดูก่อนลองเป็นแฟนดูก่อน
ไม่ออกอะ
ไม่ชอบไม่เป็นไร
ไม่หายอะ
อืมว่างเราก็ไปรับเขาแต่ก็ไปรับแม่งทุกวันอ่ะ หนูไม่ไปรับเขาก็นั่งรถมา คือไอ้ที่ที่สวนเนี่ยมันใกล้กับมหาลัยที่เขาเรียน น้องยังเรียนอยู่นะพี่พี่น้องยังเรียนอยู่สวนหนูมันใกล้กับมหาลัยที่เขาเรียนคือ
อุ้ย
จากสวนหนูไปมหาลัยเขาน่ะสิบโล
มือน่าจะ
ไม่ถึงด้วย
มือน่าจะ
เก้ากิโลเก้าโลกว่า แต่จากมหาลัยกลับ กลับที่ห้องเขาน่ะเกือบสี่สิบโล
เหมือนไปตากแล้วมันชื้นอ่ะมันเป็น
อืมหนูก็เลยบอกว่า
มันเป็นเชื้อราขึ้นมา
ถ้าว่างอ่ะถ้าถึงแม้ถึงแม้หนูไม่อยู่ก็มาได้นั่งรถมานั่งเล่นที่สวนห้องหนูไม่ได้ล็อก
หน้าแพ้ด้วย
เข้าไปนั่งเล่นเข้าไปนั่งดูซีรีส์จีนได้เขาชอบดูซีรีส์จีนแล้วห้องหนูมันจอใหญ่ไงแล้วมัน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 เป็นแบบปิดไฟแล้วมืดก็ให้เขามาดูหนูก็เลยบอกว่าบอกมาได้เวลาหนูไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
เตอร์ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่แสบ
เอาน้องไลท์อ่ะเอาไปดูช่องน้องก่อนไปดูไปดูช่องก็น่ารักดีเป็นคนบ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายหนูเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยชอบคนเรื่องเยอะแล้วก็ไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศเข้าใจไหมไม่ซับซ้อนอ่ะหิวก็บอกหิวง่วงก็บอกง่วงปวดหัวก็บอกปวดหัว
ใช่ ไม่ออก
อืมก็คือไม่ซับซ้อนอ่ะไม่ต้องเดาอ่ะ
ถ้าต้องแช่ไว้อีกไหมคะนี่แช่ประมาณ
ผู้หญิงบางคนอ่ะเข้าใจไหมเราจะต้องเดาว่าเอ้ยมันอยากกินอะไรวะเอ้ยพอเราชวนไปกินอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่กินไม่ได้แล้วไม่ไม่ยอมนะพอชวนไปกินอันนี้อ้ายไม่แพ้ไม่ไม่อยากไม่อยากกินมันหมูกระทะไหมโอ้ยเดี๋ยวผมเหม็นจะแดกอะไรกูก็ไม่พูดกับกูแต่ใบมิ้นนี่คือมิ้นกินอะไรอยากกินข้าวอ่ะไปร้านข้าวมิ้นกินอะไรอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปร้านก๋วยเตี๋ยวมิ้นจะกินอะไรอยากกินส้มตำอ่ะสั่งมามันง่ายอ่ะมันง่ายๆมันเลยรู้สึกว่าเออชีวิตมันสบายดีนะกับการที่เราเรามีแฟนหรือว่ามีคนที่อยู่ข้างๆตัวเป็นเป็นคนที่แบบง่ายๆอ่ะมันกลายเป็นแบบไม่ได้เรื่องเยอะ
ไม่ออกอะ น่าจะต้องแช่อีก อุ้ย
ไม่ได้เรื่องมากไม่ต้องมานั่งเดาว่าเฮ้ยมึงจะแดกอะไรวะถ้ากูเอาพามึงไปกินไอ้นี่มึงจะชอบไหมอ่ะมึงอย่างนี้มันจะชอบทำอย่างนี้มันจะงอนไอ้อย่างนี้เดี๋ยวมันไม่มันจะ
ต้มน้ำส้มสายชูแล้วเบกกิ้งโซดาได้ไหมคะ
มัน
เหมือนหนูเห็นเขามีเบกกิ้งโซดา
ไม่ต้องเดา
หนูใส่ไฮเตอร์ไปแล้วแล้วก็ใส่แฟบไปด้วย
ไม่ต้องเดา ก็อยากอยากถามอยากรู้เลยก็ถาม
แต่ว่ามันไม่ออกค่ะ
น้องซักผ้าอยู่ใช่ จริงๆจะผู้หญิงบางคนเข้าใจใช่ป่ะ หนูไม่ได้ว่าผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงบางคนจะเป็นแบบนี้หมายความว่า ก็สิ่งที่เราเคยกินกันไง จำไม่ได้ไงทำไมไม่ใส่ใจกูโอ้โหกูพามึงแดกมาร้อยกว่าร้านกูจะจำได้ไหม ฮะ เข้าใจป่ะ บางทีเราแบบว่าเธอกินอะไรก็ที่เรา ก็ที่หนูชอบกินโอ้โหมึงชอบกินพันกว่าอย่างกูจะรู้ไหมกูจะตรัสรู้ไหมกูจะไม่ใช่พระพุทธเจ้า อยากกินอะไรก็บอกหนูอยากกินสุกี้ไปแดกสุกี้กัน
อันนี้ใช้ได้ไหมคะเบกกิ้งโซดา
อ่าอยากกินโอมากาเสะไปกินโอมากาเสะ
แช่ไปกับไฮเตอร์
อยากกินอาหารทะเลไป
แต่ตอนตอนนี้มือหนูแสบดูดิ
ซื้ออาหารทะเล มันง่ายมากชีวิตมันยากตรงไหนวะ พูดแล้วก็ขึ้น
ต้องขอถุงมือพี่ขวัญเอามาใส่ขยี้
เข้าใจไหม
แช่ไว้แล้วไปปั่นเครื่องได้ไหมคะ
คือบางทีบางครั้งหนูขี้เกียจมานั่งเดาอ่ะมึงจะ
ใส่ไปเลยเด้อ เยอะไปไหมเนี่ย
ลงก่อนฮ่าฮ่าฮ่า
ปกติใช้อันนี้
เออใช่ลงก่อน ไม่หนูเคยเจอมาไงที่แบบ อะไรก็ไม่รู้ต้องมานั่งเดาว่ามึงรู้สึกยังไง
เอาเท้า หนูไม่ใส่ถุงหนูไม่มีค่ะ
มาดั้งนั่งเดาว่ามึงจะกินอะไรวันนั้นเขาชอบกินอะไรโอ๊ยเขาชอบ
น้ำส้มด้วยค่ะเออไฮเตอร์ไปแล้วอะค่ะ
พอสมองไปคิดอย่างอื่นไหมล่ะ แต่ใบมิ้นนี่คือ อยากกินอะไรมันมัน บอกเลย อยากกิน ข้าว
ล้างก่อน
กินข้าว ปวดหัวอ่ะนอน ปวดท้องอืมพัก ไม่ยุ่งยาก ไม่ดูซับซ้อนซ้อนเงื่อนเพื่อนทรยศไม่ต้องมานั่งเดาไม่ต้องมาแบบเอ้ยอาการนี้เขาจะรู้สึกยังไงวะเฮ้ยไอ้นี่มันจะยังไงวะ
เท้าย่ำใช่ไหม ขอโทษนะคะ
อยากกินแต่มันไม่หมดทุกคน อ่าใช่ใช่ สมัยก่อนไม่มีโซเชียลทำอะไรคะเวลาว่างเวลาว่างหนูจะไม่ทำอะไรเพราะถ้าทำอะไรแล้วเดี๋ยวไม่ว่างคุณป้า คือทำเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้เวลาว่างคือจะนอนนิ่งๆจะนอนนิ่งๆเลย เพราะว่าถ้าหนูทำถ้าหนูแบกกระถางเนี้ยไม่ว่างละ ถูกป่ะ อะไรคนมักจะถามเวลาว่างทำอะไรเวลาว่างหนูจะไม่ทำอะไรเพราะว่าถ้าทำปุ๊บเดี๋ยวไม่ว่าง
แล้วอะ ค่อยกลับมาขยี้ใหม่ก็ได้
ทักทายจ้าอ่ะใครทักทายแล้วก็อย่าลืม
ไม่ต้องใส่น้ำส้มก็ได้ค่ะใส่ตามที่น้องใส่
ส่งใจส้มแล้วไปลืมอย่าลืมไปเอารับสิทธิ์ด้วยนะ
ปั่นเครื่องดีกว่าไหมหู
ตอบตรงจุดอ้าวจริง
กูจะให้ดู
หน้าใสจัง คน
มันเป็นเยอะมากเลยอ่ะมันเลอะเครื่องซักผ้าเหมือนแบบ
ไม่มีฟิลเตอร์นะ อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์หน้าสดนี่
สีมัน มันเลอะอะไรดำๆไม่รู้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ก็ไม่ใส่หรอกสี่ห้าก็ถือว่าโอเค หนูกลับไปหาเพื่อนหนูที่
นี่เสื้อนักศึกษาหนูนะ
หนูกลับไปหาเพื่อนหนูที่อ่างทอง
เป็นอย่างเงี้ย
บางคนยกมือไหว้มันจำไม่ได้
เอาปั่นผ้าที่เครื่องไว้อยู่ค่ะผ้าพี่กบ
ยกมือไหว้ จริง หนูกลับไปหาเพื่อนหนูที่อ่างทองยกมือไหว้สวัสดีครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยออกเลย
มึงจำกูไม่ได้ไงโกอ่ะ ไอ้ยี่มึงใครเนี่ย โอ้โหไอ้เจ๋ง ไอ้เก่ง ไอ้เป๊าะไปแล้วไอ้เป๊าะไปเฝ้าพี่อินแล้วไอ้เป๊าะ
สีตัวอื่นตกใจ
จริงๆ คิดดูดิสี่ห้าต่างจังหวัดนี้ ไปหมดแล้วนะฟันเฟืองไปหมดแล้วนะ
อ่าใช่
อย่าเล่นน้ำ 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 ไม่มีผมงอกหรอกมีมันหกเส้นหกเจ็ดเส้น ไม่ได้ย้อมผมนะหนูไม่ได้ย้อมดำนะ นี่
ลงไปย่ำขนาดนั้นไม่เคยเห็นเลย
ถ้าถ้า ถ้ามันแห้งจะเห็นตรงนี้เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งข้างหลังอีกสองเส้น
เออ หนูย่ำอย่างเงี้ยตลอดเลย ถ้าสมมติมือหนูมันแสบอะ
อย่าเล่นน้ำ
ใช้เท้าช่วย
อย่าเล่นน้ำ
เล่นน้ำเลยวะยังไม่ได้เล่นเลย แป๊บนึงขอขยี้ออกก่อน อ๋อแต่ว่าหนูไปอ่านมาแล้วกระดูกมันนี้ซักได้ค่ะไม่เป็นไร
ก็สนุกดีนะหนูว่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก ตั้งหน้าตาทำงานเก็บเงิน ขึ้นคู่เลยอ่าไปวางคิดดี
เตอร์กัดมือน่ะ นั่นออกแล้ว
รับด้วย ยัง รับหน่อยครับ
รับ รับทำไม
ไปมินรับหน่อยครับ ไปมินครับ
ไม่รับค่ะ
ไปมินคนสวยรับหน่อยค่ะ
มือเปียกไฮเตอร์หมดแล้ว
เฮ้ย อ้าว ใบมิ้น โทรศัพท์หนูออกบลูทูธ โทรศัพท์หนูออกบลูทูธหรือเปล่าอุ๊ย ปากระบนกับหนูหรือยัง เขาตัดเขาตัดทั้งนี้ เขาก็อยากใช้ชีวิตส่วนตัวเขาให้เขาใช้ชีวิตส่วนตัวเขา
นี่แหละ เออ ทำยังไงให้พี่ๆเห็นนะ ไม่ต้องคุยจบอยู่แค่ตรงนี้จะต้องชนจอค่ะ
โอ้ยหนูโดนไอ้นี่ กัดอะแมงแมงตดอะ
เออ
คุณทวิเหรอฮะขอใกล้ตัวหนึ่งไม่มีแล้วครับ พูดถึงเรื่องบูเลยครับพูดทำไมอ่ะ ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ พี่เจ็บตัวก็เจ็บพี่เจ็บตัวก็เจ็บอือฮึ นี่ พร้อมแล้ว และที่สำคัญคือ
จำภาพไปผมไม่อยากลืม
รดน้ำตะแปะเปียกแฉะเลยอะ แมงตด พี่ทำงานอะไรครับ อ่าพี่เป็น ทำงานธุรกิจการบินที่บ้าน ขายตั๊กแตนทอด แล้วก็ อืม เป็น
โอ้
ตอนนี้ขึ้นเป็น จุดๆแล้ว ขึ้นหลายจุดอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่หุ้นนะงูสวัสด์
วันนี้เลอะลิป ไฮเตอร์กัดมือนะคะ เฮ้ยฝนตกเลย
ตอนนี้ถ้าถ้าดูดูดูลาดเราแล้วก็น่าจะพันล้าน
ใช่ค่ะไฮเตอร์กัดมือแต่ว่ามือแสบๆอะ
อืมพันล้านแล้วล่ะ บวบบวบพันล้านละ
เก้าอี้ก็มีไม่นั่ง
อีกสักพักเดี๋ยวก็แทงยอดออกดอกน่าจะติดลูกละ
ตัวอะไร
ก็นี่ให้น้องๆเขาช้อนไว้
ใบมิ้นโอ้ยกัดขา
ให้น้องๆเขาช้อนไว้อยู่ ไม่ใช่หุ้นนะไม่ได้ช้อนหุ้นช้อนลูกออส จะกินหมกฮวกไง พร้อมเปียก หอมหกหวกเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยหอยอยู่หน้าหัว
ไม่เอา
พี่พี่
อืม
ใครเลเวลสิบ เอาไปพันเหรียญดันให้หน่อยดิขอ popular vote หน่อยเลเวลสิบ อืม อ่าเอาเลเวลสิบขึ้นไปนะ เอาร้อยคนพอ
ไม่ออก จะเป็นที่เครื่องไม่โกรธ
เสียงดังครับป้าก้อยเสียงดัง
ทำอะไรก็ไม่ได้
พร้อมไหมทุกคน
แช่ไว้กดได้ครับ
หนูกำลังจะ
เราแช่ไปประมาณชั่วโมงนึงแหละแช่อีกก็ได้มั้ง
เสียง ดอกไม้ดูดอกไม้เหรอ ได้สิ
เอ้ยเดี๋ยว
แป๊บนึง
มองไม่เห็นอะเห็นนะมันมันเลอะๆอะ
มันสวยนะทุกคนแป๊บนึง โทรศัพท์หนูอีกเครื่องอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะพี่
เรียนคนที่นอนมาช่วยครับ
แป๊บ
อุ้ย
มาแล้วพี่พี่มา
กางเกงสีเปลี่ยนเลย
หนูจะพาพี่พี่ทุกคน เดี๋ยวก่อน power bank อยู่นี่
นี่ดู
ใส่ชาร์จก่อน
เห็นป่ะมันมันเลอะเครื่องอะเครื่องพี่โกะ
ดอกไม้ดูดอกไม้ทุกคน
อืมแสบมือละ
สวยไหมสวยนะ
เราแช่ไว้ก่อนค่อยมาซักใหม่ตอน
ไปพี่ใจต้มกัน
อาบน้ำดีกว่า
อันนี้ดอกเขาบอกว่าดอกปิงปองดอกกระดาษไอ้ปิงปองกระดาษอะไรไม่รู้
ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว ลองแช่ไว้สักคืนผ้าจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะที่สักคืนนึง
พอปลูกรวมๆกันอันนี้เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะ
แช่ไว้คืนนึง
มันจะขยายออกมาเต็มเลย
อืมแช่ไว้คืน
อันนี้ก็ สลับสีกันไป แต่อันนี้มันขยาย อันนี้กุหลาบกุหลาบที่คุณใบมิ้นเขายุ่มๆไว้ส่วนอันนี้หนูปลูก
เตอร์อยู่ไหน
แต่หนูชอบจังเลยอะ แล้วพี่เชื่อบอกว่ากิ่งมันอะสามารถตัดแล้วก็ แล้วก็ปักชำได้นะเวลามันแก่แล้วอะ
ใส่ไฮเตอร์ใส่ไปเยอะมากเลยค่ะ
เนี่ย
ไปปั่นอีกรอบหายเลยผ้าใส่เยอะไปนะคะ
กุหลาบรอบแรกเหรอ
อย่าเทใส่ผ้าแบบนั้น
เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ที่ใบมิ้นปลูกออกดอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวปุ๋ยใส่
ผสมไว้แล้วที่แรกค่ะแต่ว่ามันหยดน้อยไป
กุหลาบรอบแรกเหลือแต่ใบ
ของชักฟอกสีชมพูอะนะสะอาดดีแล้วตอนนี้กัดมือหนู ถ้าหนูใช้เท้าขย่ำหนูแรงไม่พอ
ตุย ต้นนี้ตุย
ก็จะหาว่าหนูเอาเท้าขย่ำ
อันนี้รอด แล้วก็กุหลาบเลื้อยมันตายยากก็รอด
ใช้มือแล้วมันแสบมือ
เนี่ยใบ มันตายนึ่งอ่ะหนูก็พยายามจะให้มันฟื้นมันก็ไม่ฟื้น
น้ำ โอ้โหทั้งห้องน้ำไปเละเลยคุณโกสี
นี่ใบชะพลู ใบชะพลูเยอะนะฮะสวนหนูอะ
ให้ขัดตรงนี้ห้องน้ำเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็คือ
โอ้โห แดง โอ้ยเกือบบาทมือ
เดี๋ยวจะต้องแบกขึ้นข้างบนแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวไปขัด
เอ้ยเพชรมาแล้วเพชรเอ้ย แหมอาจารย์เพชรมาแล้วอาจารย์เพชรช่วยชีวิตผมไว้แล้ว ฮะ กูนั่งกูนั่งฮึบฮึบอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย แล้วรดน้ำก็เต็มที่เลยมา อาจารย์เพชรมาแล้วทุกคน ฝนมาแล้วฝนมืดเลยเดี๋ยวพาไปดูโอ้โห เพชรเอาขึ้นก่อนดีกว่าวะ มีคนช่วยยกแล้ว
ผ้าจะเสร็จละตากผ้าด้วย แปดนาทีอาบน้ำเสร็จเลยตากผ้าไป
เพชรถ้าพี่ไปไอเนี่ย ถ้าพี่ไปที่พวกไอ โฮมโปรไอไทยวัสดุหรือว่าอะไรอ่ะพี่ซื้อตะแกรงมาวางได้ไหมพี่กลัวเพราะไอ้นี่มันเริ่มผุแล้วอ่ะไม้อ่ะ พี่เอาตะแกรงพลาสติกอ่ะวางก่อนแล้วนี่วางได้ไหม มีปะ ไหวไหม อ่า เออเออตรงตรงนู้นเลยตรงระเบียงข้างนอกอ่ะเลยเปไปแหละตรงที่ใกล้ๆไกโก้นั่งอ่ะ
ทีนึง
มันชอบแดด อาจารย์เพชรมาช่วยชีวิตเราแล
ไม่น่าเลอะมั้ง้
วทุกคน อืม
เอาน้ำใส่อีกให้ท่วมผ้าใส่เยอะแล้วค่ะ
ไป โอ้ยคนอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมันฟิตเว้ยคนกำลังจะมีเมียมันฟิตเว้ย
เอาอีกก็ได้
อาจารย์เพชรแต่งงานยี่สิบเอ็ดธันวานะทุกคน ต้นอะไรหลายสีต้นนี้เหรอ
เอ้ย
ดอกปิงปองพี่พี่ มา ใครได้ใคร
แสบมือหมดละดูมือหนูดิ
รุ่นเดียวกับไข่มุกอะไอเพชรอะ
มือแดงเลย
สวยเนาะ เดี๋ยวพี่จัดเองหนูวางไว้ก่อน แต่ว่า พี่จะให้มึงเอากระปุกใส่ไม่ใส่ถั่วหน่อยอะแต่ว่า
นี่น้ำเป็นสีนี่ละ แสดงว่าออกนะ
พี่จะให้มึงเอาวางล่างเดี๋ยวพี่ยกขึ้นบนเอง เนี่ยไอ้ที่กระถางเนี่ยไปหมดเลย เนี่ยไอ้ที่กระถางเนี่ยไปหมดเลย
โอ๊ย แช่ไว้ก่อนค่ะ ซักเสื้อขาวต้องใจเย็นมาก
วางไว้ที่พื้นเดี๋ยวพี่ขึ้น
อยู่ห้องหนูแช่ไว้คืนนึง
เฮ้ยมัน คนจะมีเมียมันฟิตเว้ย
ก็กลัวมันผ้ามันเปื่อยใช่ไหมคะ
<laughs> อาจารย์
ใส่น้ำให้น้อยเฮเตอร์มันจะกัดผ้าด่างค่ะ
อาจารย์ยิ้มอาจารย์อาจารย์ยิ้ม
ใส่ใส่อีกไหมคะ ใส่ไปหน่อยก็ได้ ใส่ให้ล้นเลยเนาะ
โอ้ยกูเจ็บท้อง ร้านอะไรคะร้านอะไรล่ะสวนหนูจะไปร้านไหนล่ะ
ซักผ้าอยู่
นี่ ตัวเปียก
นี่ค่อยปัด
นอนในเปลก็แฉะไปละ
โอเคค่ะ เอาจานแดงล้างจานหน่อย อยู่จังหวัด นครนายกค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่นนท์ค่ะ
มาแล้วฝนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้ำท่วมเลย
เดี๋ยวจะต้องเก็บลำโพงเก็บทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน
เฮ้ยฝนมาแล้ว
พี่ๆอย่ามองว่าหนูยืนพูดอย่างเดียว
ฝนมาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะต้องเก็บของทุกคน
เดี๋ยวไปปั่นค่ะ พรุ่งนี้เอาไป พรุ่งนี้หิ้วแล้ว อุ๊ย แต่ว่าหนูอยู่ห้องอ่ะ หนูอะหิ้วไปทั้งเปียกไม่ได้ใช่ป่ะ ตอนที่หนูอยู่ห้องพัก
อันนี้กูรดน้ำเต็มที่เลยชุ่มใช่ไหมเนี่ย
หนูแช่ไว้ หนูก็ซักขยี้ให้มันแห้งไปเลยอะ บิด
ไหวไหม
เหนื่อยมากเพราะว่ามันต้องยก
เฮ้ยได้อยู่ อาจารย์ได้อยู่
ลงไปชั้นข้างล่างอะไปซักผ้า
อาจารย์มาเว้ย อาจารย์มาว่ะ อาจารย์มาว่ะไป
ต้องต้องใส่ชู่ไหมคะ
กูเก็บของแล้วกัน โอ้โหโอ้โหฝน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 นู่นนู่นลมมาลมมาทุกคน
น้ำเลอะหมดละคุณโกติ
อาจารย์เพชรมาช่วยชีวิต ไอ้เพชรมาช่วยชีวิตไม่ใช่หรอ หนูรู้ว่าไอ้เพชรจะมาหนูก็ดึงเซ็งแล้วกัน ทีนี้ไปไหนอ่ะ จะมีคนเยอะ
อืมตะไคร่ออกเลยอะ
นะ ลูกน้องมียกเองทำส้นตีนอะไรนะ ที่นี่
อืมรองเท้าใหม่
ลูกน้องก็มี มาจ้างมันทำไมอ่ะ
ผ้าจะเสร็จละ เหลือเจ็ดนาทีแล้วค่ะ
มีล้าง ไม่ถึง ให้ล้างไป หนู
มิ้นทีหลังเราใส่น้ำมันกินยาขาวแน่นอนเฮเตอร์มันกัดมือ
มิด มีเก็บไอ้ไอแพดหนูเลยนะ
โอเคค่ะ คะ
มีเก็บไอ้ไอแพดหนูเลยนะ
จ้า เสร็จ
จัดเพชรได้อยู่เออ
จ้า ตอนนี้อยู่นนท์ค่ะ
ดูดิใบไม้มาปลิวเต็มเลยนะ
อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือนมันมันมันร่วงเดือนไหนวะเอ็
อาบน้ำแล้ว หนูจะลงไลฟ์ละ
มกราหรือกุมภาวะฤดูเนี่ยมันก็เริ่มร่วงแล้วมั้ง ใช่ป่ะ มันร่วงหน้าร้อนเนี่ยต้นไข่เน่าจะร่วงหน้าร้อนแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะเป็นต้นแบบโกนๆเลยนะเหมือนเหมือนไม้ยืนต้นตายอ่ะ แล้วก็ออก
ระวังไฟเครื่องซักผ้านะคะโอเคค่ะ
พอฝนหาแรกมาปุ๊บจะออกดอกแล้วออกลูกเลยอาจารย์เพชรไปวะมาวะอาจารย์เพชรมาวะ
ไอมิ้นคนสวยสวัสดีค่ะ
มาวะ ไปพวกเรา
อยู่แถวไหน
เราเก็บของทุกคน
อยู่นนท์แถวไหนยังไม่ปิดเลยค่ะ
เนี่ยดูใบไม้ร่วง
อุ๊ยไฮเตอร์ล้ม อึ๊บ
หนูว่าเด็กมันก็
เอาฝาครอบไปละ
มันก็เบื่อนะ
เอาพรุ่งนี้เอาไปปั่นเครื่อง
ใบไม้ร่วงมันต้องกวาดอะแต่ว่ามันมันพูดไม่ได้ไง
ซักผ้า
ก็เบื่อแหละหนูว่า
อีกแปดนาที
<laughs> แต่เราชอบนะ กูชอบต้นไม้บ้าน
เฮ้ยเป็ด เป็ด
จ๋า เป็ดหนูจะวางไว้ไหน เป็ดหนูจะวางไว้ไหน
โอ้ยอ้าว ตั้งไม่ได้อะ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้พี่เพชร ไม่ใช่เดี๋ยวให้พี่เพชรเขายืดยืดไอ้นี่ให้
เหรอ
ยืดขาได้ ยืดขาได้
โอเค
ขามันงอ
หามันงอ
ไป
<laughs> ดูเป็ดไปก่อน
ตั้งให้ดีดิเอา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 อกเชยเชยปูนไว้ดิเอาอกเชยปูนไว้อ่าอ่า อะไร
<laughs> เป็ดจะเป็ดจะกินไหมนี่ อกเชยปูนภาษาอะไร
ไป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 
ไม่รู้จักคำว่าอกเชยปูน <laughs> เฮ้ยมันก็ได้นี่นะ เฮ้ย ได้กี่โมง
ดูพี่เพชรเก่งไหมล่ะ
เก่งมาก
<laughs> ไอเพชรยิ้มไอเพชรยิ้มพี่เพชรเก่งอ่ะทุกคน
โห ใบไม้เต็มเลย
มันมาพอดีไง
เอาเป็ดวางก่อน
รู้ยังว่าที่หนูดึงเชง เพื่อรอใคร หนูดึงเชงไว้รอไอ้เพชรนี่แหละ หนูแก่แล้วจะให้หนูยกขึ้นยกลง หนูเอาขาตั้งกล้องขึ้นมาเลยค่ะอยู่ในเป
โอ้จ้ะแป๊บนึงจ้ะ
มึงคิดจะทำอะไรไหม ฮะ คนอย่างมึงเคยคิดช่วยไหมฮะ นอนทั้งวันชิบหาย นอนทั้งวันชิบหาย กำลังทะเลาะกับหมา มึงเคยคิดจะช่วยเขาไหม ฮะ เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เขายกขึ้นมามันเหนื่อย ทำอะไรมันมันจะแดกกันนอนมึงอะ บ้านพี่อยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บุรีรัมย์
บ้านอยู่ เมืองทอง
อำเภอนางรอง
นี่ไงป๋ามืดตึบ ขอบคุณมาก
ชื่อสกุลน้องสมปอง
พี่ว่าพี่จะเอาตะแกรงอ่ะพี่กลัวมันมันหัก
ยา
เนาะมันนานแล้วอะตั้งแต่ เป็นสิบปีแล้วอะ เมื่อวานพี่ขึ้นไปตัดกิ่ง <laughs> เนี่ยพี่เหยียบไปตัดกิ่งไอ้นี่ แม่งพลุเออพี่เหยียบมัน
อาบน้ำดีกว่า
เนี่ยตัดกิ่ง กิ่งใบหม่อนอะ เชือกแบบนี้ลูก
เป็ดด้วย
มีปะมีเป็นม้วนไหม
นี่ดูดูดูหนูแขวนเองเลย
ยาวๆพี่ว่าจะถ้าหนูว่างหนูขึ้นมาทำราวกับพี่หน่อยเอามีดขึ้นมา
ก็มีบีช่วยเขียนตั้งนานละ
กับไฟแช็ก มึงคิดจะช่วยเขาไหมสันดานฮะ
สวัสดีพี่
นอนทั้งวันมึงอ่ะ
น้ำก่อนไม่ไหวแล้วเปียกแล้วไม่สบาย
มันยังไง
ใจส้มได้นะคะอีกเก้าดวง
มันยังไง โอ้คิ้วคิ้วคิ้วมันยังไง
นั่งก่อน
ฮะ กูทนจะไม่ไหวแล้วนะ
อีกสี่นาที
ฮะ
สี่นาทีครึ่งชั่วโมง
นอนทั้งวัน
เสียเอ็มมาแล้วจานเอ็มมาแล้ว
กินกับนอนกินกับนอนเคยทำอะไรมั่งชีวิตอ่ะ
อีกสี่นาทีครึ่งชั่วโมงพอดีค่ะ
ย่ำหน้าแม่งเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโอเคขอบคุณค่ะพี่พี่อีกแปดดวงใจส้มหนูครบห้าร้อยแล้วค่ะ ใจส้มให้หนูได้นะคะ
ก็ เอ้ยก็ครับ
เดี๋ยวอาบน้ำสระผมแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
เอ้ยก็เหรอเนี่ยเออน่ารักปะล่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไงน่ารักปะล่ะเอาคางเกยเป็นไง้
โอ พี่เอ็มซื้ออะไรมาน่ะ
กูต้องตีนปะล่ะ ก็เอ
อีกหกดวงอีกหกดว้งแสบหน้าเหมือนไฮเปอร์กระเด็นเข้า
ย ก็รักพ่อไหม ฮะงอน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 ไอ้สัตว์งอน ก็รักพ่อไหม
อืมได้ยินเสียงจริงไหมคะ ใช่ฝนฝนมาแล้วค่ะ
ถามก็ไม่ตอบ มึงลุกมาดิเด้ ลุกมาดิเด้ มึงลุกมาดิเด้ รักหรือเปล่า เออโอเคโอเคเออเอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรพี่เอ็ม ข้าว
โอ้ย
ข้าวมันไก่
งอไปงอ
กับเกี๊ยวขอบคุณค่ะ
โอ้ โอ้ยเออ
อืมเป็นไง
เออ เออ เออ
น่ารักเนาะ
เบอ เร็ว โอเคโอเคโอเครักรักรักไปไปนอนไปนอนเดี๋ยวพ่อปู
มองหน้าสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งมากเลยโก้
น่ารัก
ทุกคนเห็นไหมเห็นโก้นอนไหม
ข้าวมันไก่พี่เอ็ม
เออนอนนอนนอนโอเค
แรกที่เห็นพี่เอ็ม
โอเค
เขาจะหน้าแบบ
รักกันรักกันรักกัน
ดุๆ แบบแบดแบด
ชัด
นะแต่นิสัยดีน่ารัก กินข้าวยัง
<laughs>
กินอะไรไหม เรียกหนูกินข้าวตลอดเลย
ชอบคอมเมนต์ที่ยังเดี๋ยวพ่อก็โตแล้วก็
กินข้าวมันไก่สองชิ้นโอ้ขึ้นข้างบนกันดีกว่า
ก็งงอะนะ เดี๋ยวมึงด่ากู
ลงมาละ
เดี๋ยวมึงรักกูเดี๋ยวเรียกกูลงมา
ค่ะจะตากไม่น่าเปียก
เดี๋ยวกูขึ้นไปนอน
ซักผ้าให้พี่โกะ
เอายังไง <laughs> เออเจออืม
ครบครึ่งชั่วโมงยังคะหนูจะลงละหนูไปอาบน้ำอีกสองนาที
ก็ลูกพ่อใช่ไหมเนี่ยก็ครับ
สองนาทีสองนาทีแป๊บเดียว
ก็ ไอ้รักล่ะรักเอ้ยเออน่ารักก็ละทุกคนเห็นละ
รักของเธอ
ตะมุตะมีเอ้ยน่ารักเอ้ยเอ้ยไงล่ะ
ก็ ดอกสวยมากอะ
ร้านอะไรคะเน็ตค้าง
พี่พี่อีกสองคนใจส้มห้าร้อยนะคะ
ไม่ได้ร้านอะไรครับ ไม่ใช่ร้านอะไรโอ้โหโอ้โห
ทานข้าวกันหรือยังคะ
โอ้โหโอ้โหเป็นไง มีความสุขโอ้โห happy happy โอ้โหโอ้โห
เปียกมาละ ตัว กางเกงขาดด้วยเนี่ย น่าจะอ้าขา
มึงเป็นอะไร
เยอะเกินไป
ฮะ เป็นอะไร
เออขอบคุณค่ะ
ก็
เรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยไหมคะพี่เหมย ใครที่รักหนูชอบหนูใส่ม้าลายได้นะคะเราเป็นด้อมม้าลายกันไป
มันยังไงอะ ฮะ
ผมรักพี่ๆนะ เฮ้ยนี่นี่หนูไปตัดผมตัวเอง
มันมันมันหมดอะไรจะอยากกับยังไง
อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าหนูลงละ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงหนูไปอาบน้ำก่อน
รักหรือเปล่า รักพ่อหรือเปล่า
อีกนาทีเดียวครึ่งชั่วโมงละ
ก็
ใจต้องปิดแก้วปิดเต้าอยู่ได้เด้อ
รักพ่อหรือเปล่า
เตรียมตัวเดี๋ยวเย็นใช่เดี๋ยวรถติดอีก
ฮะ มาหาพ่อเลย
น่าจะหนักแล้วสยาม
มาหาพ่อก่อนเร็วๆลุก
สยามเดี๋ยวเราจะไปสยามกันค่ะ มีใครอยากเจอไหม
มาหาพ่อก่อน
ไปเจอกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะพี่ๆดูแลสุขภาพด้วย
ลุกก็ลุกยาก กูไม่ได้มึงเปลี่ยนที่นอนไอ้ควาย
ช่วงนี้อากาศน่าจะเปลี่ยนเข้าหน้าหนาวแล้ว
กูให้มึงลุกมาหากู
ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งร้อน
<laughs> ดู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 ตามันดูตามันดูตามันกูต้องตีมันนอนมันงอนมันงอน
จะไปถึงกี่โมงน่าจะ โอ้
ดูหน้ามันดูหน้ามันดูหน้ามัน
น่าจะห้าโมงกว่าจะได้ออก ห้าโมงห้าโมงกว่ามั้ง
ดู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 มองตากลับเลยสัตว์
ไปละ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงละ ครึ่งชั่วโมงพอดีเลย พี่พี่หนูไปแล้วนะคะ ใช่ค่ะเจอสามฤดูแล้วไปกับใครไปกับพี่โก้ค่ะเดี๋ยวไปเอาของ
ดูมองตากลับเลยไหมล่ะ
หนูได้ต่างหูด้วย ได้ต่างหูคู่หนึ่ง
มันง่วงอะไรขนาดนั้น
รองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งแล้วก็เสื้อ
ฮะ มันง่วงอะไรขนาดนั้น ก็
เสื้อแขนยาว เสื้อเก้าพัน
โอเคนอนเออก็
รองเท้าหกพันหกพันหรือเก้าพันนี่แหละ
ก็ครับ ก็รักพ่อไหม ก็
แล้วก็ต่างหูอีกหมื่นห้า
ก็ครับ
น่าจะเกิน
ก็รักพ่อหรือเปล่า
น่าจะเกินสามหมื่น
ก็รักพ่อไหม
ก็บอกไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่ามันเยอะไปแล้ว
ก็
เขาทะเลาะกับหมาหรือ
โอ้
เพราะต่างหูหนูหายหมดเลย
มันเป็นอะไร
ถ้าซื้อมาอาจจะเอาไปใส่แค่ตอนไปออกงาน
มันรู้ว่า
งั้นหาย
มันไม่ได้โกรธมันจริงหรอก
เนี่ย แปดแปดอันนี้คือหายหมดเลย ตังค์หนูหายไปหมดแล้วอะหนูซื้อเป็นต่างหูเงินแท้มาเงินอะ
ตายซะไอ้สัตว์ไป
หายไปเลย
ไปนอนซะมึงอะ
น่าจะไล่อีกทีกี่โมงคะน่าจะตอน
หลับหลับหลับ
ไม่รู้ว่าถึงสยามพี่โกจะไลฟ์หรือเปล่า
ก็
พี่โกน่ารักมากขอบคุณค่ะ น่ารักครับขอบคุณค่ะใจส้มได้นะคะพี่
เห็นคิ้วไหม
หายได้ไงคะมันหนูใส่ตลอดเวลาหนูไม่เคยถอดอาบน้ำเลยบางทีสระผมมันก็อาจจะหลุดแล้วก็ตอนนอนเป็นคนชอบนอนแบบ
ก็
ดิ้นพลิกไปพลิกมาน่าจะหลุดหายไป
มาหาพ่อสิ เออ
เดี๋ยวไปละ บ๊ายบายนะคะพี่ทุกคน ถ้าเจอหนูก็เจอที่ช่องพี่โกหรือไม่ถ้าเราไลฟ์ไม่ตรงกัน
เออโอเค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 
น่าจะ
โอเคโอเคโอเครักพ่อก็รักโก้เนี่ย
น่าจะ กิ้งกิ้ง
โก้รักพ่อไหมไหนหอมแก้มก่อนเร็วๆหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนเร็วๆ
ไม่มางานเจ้าพ่อหรอ พี่พี่เป็นคนครักเหรอคะ
หอมแก้มก่อน คราวนี้ด้วย
เด็กล่างไม่มีเหรอคะไม่มีค่ะ
รักไม่รักโก้จะรักใครล่ะ หื
อุ้ยอุ้ยหนูไปแล้ว
เออเออรักรักดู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 สายตามันดูสายตามัน
ได้ละ กุ้งเอง
หื เออไม่รักโก้จะรักใครล่ะครับหื รักโก้คนเดียวเลย
อ๋อพี่กุ้ง
เออรักรักรัก
ไม่นึกว่าใคร
โอ้ดูสายตามัน
หนูไม่รู้เลยพี่กุ้ง
น่าสงสารไหมล่ะ
ว่าพี่ถ้าพี่มุกทักก็ไปด้วย
เดี๋ยวหนูปูที่นอนให้โก้ก่อนนะทุกคน เออนอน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 ดีๆนอนนอนเออนอนเออนอนดีๆ
พี่โก้ยังไม่อาบน้ำเลยจัดฟันแบบไหนไม่มีฟันล่างยังไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่ธันวาค่ะ
ทุกคนว่ามันรำคาญหนูไหม
อาบน้ำละเปียกชุ่ม
พี่พี่ว่ามันรำคาญหนูไหม
ข้าวมันไก่จ้า เขาที่อารามบอย
พี่ว่ามันรำคาญหนูไหมคือมันแค่พูดไม่ได้แค่นั้นเอง ในใจมันคง
เริ่มวันนี้อีกแล้ววะเออ
จะเรียกเฮียหนาเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวกูนอนเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวกูนอนอยู่เนี่ย
นี่งั้นนี่ลอยกระทงนะพี่ ข้าวมันไก่พี่จานเอ็มมาให้จ้า
ขา
ข้าวมันไก่อาจารย์เอ็มมามา
เอ้ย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 แปลกนะ
ล่วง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  ขาตั้งกล้องล่ะ
ข้าวมันไก่อาจารย์เอ็มมามา
อ่
เอ้ยเอ้ย
ล่วงล่ว
าเดี๋ยวบี
เอ้ยไปละเอา
งล่วงล่วง
ไปไหนเอานะ
ขาตั้งกล้องอ่ะ
อ่าเดี๋ยวบีบไปไปไปไหนเอานะ
เอ้ย ให้ให้ให้เอา
น่ารักเลยทุกคน
โอ้ย
AirPods ไม่ได้ให้เอาหมด
ไป
ฮะ
น่ารักเลยทุกคน
ให้ให้เอา AirPods
น่ารักอ่ะทุกคนน่ารักเลย
ฮะ
อุ้ย
มี
น่ารักเลยทุกคนน่ารักมาก
มีมาดิ
มิน
อันนี้เรียกอันนี้เรียก
ครับ
มินไม่ได้ดิ
คนหรือเรียกอะไร
มีครับมาดิสิ
มินครับ
เรียกค่ะ
มินมานี่ก่อนนี่มานี่ค่ะมานี่ค่ะ
มินครับมานี่ดิ มินมานี่ก่อนมานี่มานี่ค่ะมานี่ค่ะ
มินมานี่รักไหม รักไหม
เรียก
รักไหม
อืมไปแล้ว
รักไหม